รอขนส่งตั้งแต่เช้าเลยนะคะก็คือ สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่อง
พบกับเราช่อง A and Q
แม่อ้อยและอีคิว
อีคิว
วันนี้แม่อ้อยนั่งรอขนส่งตั้งแต่เช้าเลยนะคะ รอของมาส่งก็คือ
กล้วยเบรกแตก
โอ้ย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 กล้วยเบรกแตกค่ะ นี่เราเอาไปขายที่ร้านขนมไทยของยายกันนะคะ
ใช่ครับ
เออกว่าของจะได้มา แล้วกว่าจะใส่เสร็จนะคะ วันนี้ก็คงเป็นพรุ่งนี้ค่ะ เราถึงจะได้ขาย
ใช่ครับ
ใครสนใจมาอุดหนุนได้นะ ต้องมาซื้อที่ลำปาง <laughs> เดี๋ยวไว้ เออเดี๋ยวไว้เราจะพาไปที่ร้านยายนะคะ ว่ายายเขาจะขายขนมอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะคือกล้วยเบรกแตกนะคะ กินแล้วหยุดไม่ได้ค่ะ ตอนนี้แม่อ้อยกำลังใส่แพ็คถุงเป็นซิปล็อกนะคะ เอาไว้ขายเป็นของฝากหรือว่าเป็นขนมขบเคี้ยว กินเพลินๆ นั่งดูหนังดูการ์ตูน ดูซีรีส์เกาหลี กินไปอร่อยค่ะ
สุดยอดเลยครับ
อร่อยมากๆค่ะ ใครสนใจมาซื้อกันได้นะคะ
ผมก็ยังไม่เคยลองสุดเลย
สวัสดีค่ะ ต่อเนื่องจาก
สวัสดีครับ
เมื่อวานตอนเย็นนะคะ ที่แม่อ้อยใส่ขนมแล้วก็จะเอามาขายวันนี้นะคะ พอดีเมื่อวานนี่ก็ยุ่งๆหน่อยก็เลยตัดคลิปมาวันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่อ้อยจะพาไปร้านขนมไทยคุณยายนะคะ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีกล้วยเบรกแตกที่เราใส่เมื่อวานกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
ไปเลยครับ
ร้านที่ยายขายก็ไม่ไกลจากบ้านนะคะ อยู่ตรงหน้าวัดบ้านยะเป้าเลยนะคะ นี่ถึงแล้วค่ะ ไม่ไกลจากบ้านด้วย ตีดตีดตีดดังเหลือเกิน โอ้ ยายกำลังขายพอดีเลย
เดี๋ยวซื้อกล้วยทอด
นี่ก็คือร้านขนมคุณยายนะคะวันนี้คุณยายขายอะไร ขนมอะไรบ้าง
ขายขนม ตัดไส้ขนมแตงขนมต้มขนมมันเชื่อมค่ะเผือกค่ะ <laughs> อันนี้ข้าวเหนียวดำค่ะข้าวกำ
อันนี้มัน อันนี้อะไร ข้าวเหนียวดำ แล้วนี่อะไร
นี่ข้าวเหนียวรวมกัน ขนมรวมกัน
โอ้มีเยอะแยะมากเลยค่ะ
อ่า
มีแตงไทย
ใส่ไส้แตงไทย ใส่ไส้
ไปยืนใกล้ยาย
อ๋อ
ไหนขนมของเราตรงไหน
ขนมเราโน่น
นี่ อันนี้ขนมของเรานะคะกล้วยแบกแตกกับอะไรอะ ถั่วลายเสือ
มันลายสวยจริงๆ
จริงนะลายเสือจริงๆนี่ลูกค้ามาแล้วเอาคิวไปขายให้ยาย
ใช่ค่ะแป๊บ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวดำค่ะ
ร้อนเหรอ ข้าวเหนียวดำ
แปดสิบบาทค่ะ
ถุงละสิบบาท
ถุงละยี่ค่ะลูก
เอาถุงละยี่
ถุงละยี่ลูก
คิวนั่งรอก่อนเดี๋ยวรอพี่อ๋อม
ได้ขอนั่ง
อ่ะ
ตรงนี้
เปื้อนหรือเปล่าลูกอ่ะ
เดี๋ยวแม่ไปเปลี่ยนก่อนเอา
เดี๋ยวมันมา
ฮะ
นี่ ยาย ยายมาขายกี่ปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีนี่คือยายคือแม่ของของแม่อ้อยเองนะคะคือยายปั่นนะคะ เขามาขายขนมที่นี่สิบกว่าปีแล้ว ขายดิบขายดี
น้ำยาลูกชิ้น
เอาช่วยยายใส่ถุงไป
ไม่ใช่ค่ะ
ก่อนได้นี่
อันนี้ขนมแตงเหรอคะ แตงค่ะ
อะไรนะ
ขนมต้มถั่วแปบใส่ไส้
อืม อะไรนะ
น้ำส้ม
ตะโก้เปียกปูน
โอ้กิน
สี่สิบบาทค่ะ
ขนม
ได้เยอะเลย
ขนมเยอะมากค่ะดูนะคะ ถั่วแปบ อันนี้อะไร
นั่นแตงไทย
เปียกปูนก็มีนะคะ
ขายที่ตรงหน้าร้านข้างร้านก๋วยเตี๋ยวรุ่งเรืองค่ะ
ร้านขนมจะติดอยู่กับร้านก๋วยเตี๋ยวรุ่งเรืองนะคะใครมา แวะทานก๋วยเตี๋ยวที่นี่
ไปซื้อขนมไทยเด้อลูก
แวะซื้อขนมไทยของยายเราได้นะคะอร่อยค่ะ
ยังมีเจ้า
อืม นี่เหรอ ทำไมมันมืดอ่ะ ร้านขนมยาย
ขนมไทยพระเจ้า
เห็นไหม
คนมาแล้ว
มา ลูกค้ามาเรื่อยๆค่ะ
เนี่ยอย่างจะ แตงเจ้า
ตอนนี้ก็มาช่วยยายขาย ขนมนะคะ ช่วงเทศกาลทุกคนไปเที่ยวที่ไหนก็ปิดแมสด้วยนะคะล้างมือบ่อยๆค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะคนนี้นะคะ
ไอ้ไอ้ยาอย่า
สั่น
มันสั่นแล้วมันนุ่มด้วย
เอ อดูดิเห็นไหม
เนี่ยจับแขน
อีคิวอย่าดิมันจะสั่นเวลาอัดแล้วมันสั่น
สั่นสั่น ถ่ายคิ้วด้วยถ่ายคิ้วด้วย ไปกินน้ำส้มดีกว่า
โอ้ถ้า ถ้าเป็นถ้ามีอย่างนี้นะเต็มล่างคนหนึ่งไม่ได้ดูไม่ได้นั่งเหรอนี่ เออปัจจัยถ้าเป็นว่าถ้ามันมีโควิด
อืม
ทันแล้ว ลมแรงมาก <laughs> ทิ้งของเจ้าแม่อย่างกับพวกเนี้ย
ได้แป้งหามันก็ไม่เกิดมัน
เดี๋ยว
ทิ้งอะไรอ่ะ
ไม่ใช่มันเปื้อน
เนี่ยก็ใบเนี่ยได้โดนที่หัวตัวดูแม่นที่นั่นนะ ดอกผลเนี่ย แล้วเดินมาละอันนี้ มาจอดเกิดคนท่านขึ้นท่านหมามาจอดนี่ ขึ้นท่าน
เสียมาแล้ว พี่อ๋อม
ค่ะ
นี่ก็ นี่กับป้า นั่งนี่กับ
แม่นี่ใส่อย่างนั้น
ใส่ป้าใส่ป้าว่าแต่นี้ดีดีตัดตัดเลี้ยงตัดเลี้ยงหอม
อ๋อ นี่แตงนะ นี่แตง นี่ไส้มะพร้าว
นี่มะพร้าว
อย่างเงี้ยแหลมๆนี่คือมะพร้าว
อ่า นอนห้องแรกแล้ว
โอเคค่ะ แผ่นหน้าแม่ยัง โอเคค่ะ วาง กดปิด
ใช่
เดี๋ยวเราไปก่อนนะคะ ให้น้องสาวมา ขายแทนยาย ยายไปทำธุระ เอาไว้ติดตามคลิปเราใหม่นะคะ
ครับ
ขอบคุณที่ติดตามคลิปของเรา วันนี้ขอจบคลิปเท่านี้นะคะ
สวัสดีคร
ฝากกัดไลค์
บ
กดแชร์ กดซับ ซับ
Subscribe Subscribe
Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
กดติดตามและกดกระดิ่ง
ค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย